If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
พี่ต้ายันปืนมองทีละเกมลุ้นท็อปโฟร์มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลยืนยันว่าทีมของตนจะมองไปทีละเกมสำหรับการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์หลังจากบุกชนะวัตฟอร์ด 3-2 จนขึ้นมารั้งอันดับ 4 ได้แล้วนายใหญ่ชาวสเปนกล่าวว่าต้องให้เครดิตกับวัตฟอร์ด พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด พวกเขาเปลี่ยนทีม และมันยากที่จะเอาชนะพวกเขา เรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ความเข้าใจระหว่างผู้เล่นดีขึ้น และเราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้ ขณะเดียวกันอาร์เตต้าได้พูดถึงการฉวยโอกาสเก็บบอลมาให้ลูกทีม ทุ่มเร็วจนนำมาซึ่งการได้ประตูที่ 3 ว่าผมเห็นลูกบอลตรงนั้น และเห็นโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากมัน ผมไม่รู้ว่าผมสมควรจะทำมันดีไหม และนั่นคือแนวทางของผม และผมก็ห้ามใจไม่ได้ ผมเห็นพวกเขาผู้เล่นตั้งใจในการซ้อม และปรับปรุงในทุกวัน ผมคิดว่าพวกเขาสนุกกับการเล่นด้วยกัน และหากบางวันมันไม่ใช่วันที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณก็จัดการเอาชนะได้ และนั่นคือสิ่งสำคัญ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและเกมรับของเราในวันนี้ มันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ เราปล่อยให้พวกเขามีโอกาส และนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องทำงานเพื่อแก้ไข สุดท้ายอาร์เตต้าได้พูดถึงการลุ้นท็อปโฟร์ว่า เราอยู่ตรงนั้นแล้วในตอนนี้ และเราจะมองไปทีละเกม ทุกเกมมันสามารถพลิกไปพลิกมาได้ เรามี 3 เกมที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้า สโมสรเฟเนบาเช่ออกมาตอบโต้ข่าวลือที่เมซุตโอซิล ปฏิเสธที่จะลงเล่นหลังจากทางสถานีโทรทัศน์เอสปอร์ได้มีการรายงานข่าวว่าอดีตดาวดังของอาร์เซนอลและเรอัลมาดริดประท้วงไม่ลงเล่น เนื่องจากไม่ได้รับการจ่ายค่าเหนื่อย อย่างไรก็ตามความจริงคือโอซิลที่ไม่ได้ลงเล่นให้กับเฟเนบาเช่ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม โดยเขาพลาดลงเล่น 7 เกมในทุกรายการ เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บที่บริเวณหลัง ซึ่งสโมสรเฟเนบาเช่ได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือดังกล่าวอย่างจริงจัง กับข่าวลือที่เมซุตโอซิลไม่ลงเล่น เพราะหนี้ของเขากับสโมสรที่ไม่ได้รับการชำระไม่มีความจริงแม้แต่น้อย เราเคยมีประสบการณ์อยู่เสมอกับพวก fake news ที่สร้างขึ้นโดยไม่ได้รับการยืนยันใดๆจากสโมสรของเราทำให้อยู่เหนือขีดจำกัดความอดทนของเรา แม้ว่าจะมีสถานการณ์ด้านการเงินที่เฟเนบาเช่แต่การจ่ายเงินก็ทำตรงเวลามาตลอดตอนนี้ ดังนั้นเราได้เชิญโวคานเดเมีย ผู้ที่รายงานข่าวนี้ให้แก้ไขความคิดเห็นและออกมากล่าวขอโทษ มิเกล อาร์เตต้าเขาดูไม่แฮปปี้เพราะเขาอยากทำประตู แต่สิ่งที่เขาทำเพื่อทีมนั้นวิเศษมาก มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาเผย ว่าอเลซองเด ลากาเซตกองหน้ามากประสบการณ์ชาวฝรั่งเศส ไม่มีความสุขนัก แม้ทีมจะเก็บชัยชนะเหนือวัตฟอร์ดไปได้ 3-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม เพราะเขาไม่สามารถยิงประตูทีมคู่แข่งได้ พร้อมยอมรับยังต้องคิดเป็นนัดต่อนัดไป แม้เวลานี้โอกาสจะคว้าอันดับ 4 มีค่อนข้างสูง เกมที่วิคาเลตโรดปืนใหญ่ได้ 3 ประตูจากมาตินโอเดการ์ด บูคโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ แต่ดาวยิงแดนน้ำหอมก็ทำ2แอสซิสต์ในเกมนี้ แม้จะทำสกอร์ไม่ได้ ซึ่งในฐานะตำแหน่งศูนย์หน้า ควรที่จะทำประตูให้ได้จึงรู้สึกผิดหวัง แต่เทรนเนอร์ชาวสเปนิชมองว่าศูนย์หน้ารายนี้เล่นได้ดีมากในเกมนี้ เขายังคงไม่มีความสุข เพราะเขาต้องการทำประตู หลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเพื่อทีมนั้นยอดเยี่ยมมากนายใหญ่วัย 39 ปีกล่าว ในมุมมองของเราลากาเซตทำได้ดีมากให้กับอาร์เซนอลที่ชนะในพรีเมียร์ลีกวันนี้ ใช่เขาทำประตูไม่ได้ แต่ก็ทำ2แอสซิสต์จริงๆแล้วเรารู้สึกเป็นกำลังใจให้กับลากาเซตที่ไม่มีความสุขที่ยิงไม่ได้ เพราะหากถามคนที่เล่นในตำแหน่งนี้ พวกเขาก็ต้องการทำประตูเหมือนกัน หัวหอกวัย 30 ปีทำไป 3 ประตูและ 7 แอสซิสต์ในการออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีก 15 นัดให้กับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้ ซึ่งค่อนข้างจะน้อยในฐานะกองหน้า อย่างไรก็ตามแม้จะส่องสกอร์ไม่ได้ แต่เขาก็ช่วยให้ทีมขึ้นมารั้งอันดับ 4 ของตารางในเวลานี้ และมีโอกาสจบซีซั่นด้วยการคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครอง ซาก้าชี้ปืนโฟกัสตัวเองอันดับแรก บูคโยซาก้าปีกอาร์เซนอลออกมายืนยัน ว่าทีมของตนต้องโฟกัสกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกสำหรับการไล่ล่าตั๋วแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ หลังจากบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ด 3-2 ปืนใหญ่ขยับแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปรั้งอันดับ 4 หลังจบเกมที่บุกไปคว้า 3 คะแนนที่วิคาเลตโรดเมื่อวันอาทิตย์ ลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าขึ้นนำก่อนจากมาตินโอเดการ์ดตั้งแต่นาทีที่ 5 และแม้กูโซเอนเดสจะตีเสมอให้เจ้าถิ่นในนาทีที่ 11 แต่ซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ก็ยิงให้เดอะกันเนอร์นำในนาทีที่ 30 และ 52 ถึงมูซาซิโซโก้จะไล่ตีตื้นให้วัตฟอร์ดได้ในนาทีที่ 87 ทว่าก็ทำได้เพียงเท่านั้น นี่คือความฝันของปีนี้ที่จะอยู่ในท็อปโฟร์และคว้าตั๋วเข้าไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกเราต้องทำตัว และโฟกัสที่ตัวเราเองซาก้ากล่าว เมื่อถูกถามว่าปืนใหญ่จะเชียร์แมนซิตี้ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับแมนยูไนเต็ดที่แข่งหลังจากคู่ของพวกเขาหรือไม่ซาก้าตอบว่าใช่ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยแอสซิสต์แห่งปีอาร์เตต้าโชกึนช่วยอาร์เซนอลได้ประตูที่ 3 มิเกลอาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลโชกึนการเป็นกุนซือคิดเร็วทำเร็ว หลังมีส่วนอย่างยิ่งในการช่วยให้สโมสรได้ประตูสำคัญในต้นครึ่งหลัง แมตช์บุกเฉือนวัตฟอร์ดสุดมันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลได้รับคำชื่นชมอย่างมาก จากจังหวะที่มีส่วนสำคัญช่วยให้ต้นสังกัดได้ประตูที่ 3 ในแมตช์นำทัพปืนใหญ่ชนะวัตฟอร์ด 3-2 เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ในครึ่งหลังอาร์เซนอลมีสกอร์นำเจ้าบ้าน 2-1 โดยพวกเขาพยายามกดดันอย่างหนัก เพื่ออยากได้ประตูนำห่าง และตอนที่บอลออกข้างอาร์เตต้าก็รีบวิ่งมาหยิบบอลยื่นให้บูคาโยซาก้าซึ่งรีบทุ่มเร็วให้เซดริก ซัวอาเรส หลังจากนั้นซัวอาเรสจ่ายให้มาตินโอดิการ์ดที่เคาะเร็วเข้าเขตโทษให้อลิซองเดลกาเซตแล้วผลักบอลคืนให้กาเบรียลมาติเนลลี่บรรจงปั่นเน้นๆด้วยขวาส่งบอลเสียบเสาแรกเข้าไปอย่างสวยงามทำให้ทีมเยือนนำ 3-1 ก่อนที่มูซ่าซิโซโก้จะยิงให้แตนอารวาสตีตื้น 2-3 ในช่วงท้ายเกม สุดท้ายอาร์เซนอลบุกมาเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จทางนี้อาร์เซนอลสามารถทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ 4 โดยมี 48 คะแนนแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ปืนใหญ่ว่าไงประธานมาร์เซยเปรยหวังเซ็นคาซาลิบา ปาโบลองกาเรียประธานสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยยอมรับว่าพวกเขาต้องการเก็บวิลเลียมซาลิบาไว้กับทีมเป็นการถาวรกองหลังวัย 20 ปีถูกอาร์เซนอลปล่อยตัวในแดนน้ำหอมเป็นครั้งที่ 3 ในซีซั่นนี้โดยเขายังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นบนลีกสูงสุดแดนผู้ดีเลยสักครั้งแม้จะเป็นส่วนเกินในทีมเอมิเรตสเตเดียมแต่เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสก็เป็นดาวเด่นของ OM ซีซั่นนี้โดยพลาดลงสนามบนลีกเอิงเพียงนัดเดียวเท่านั้นขณะที่กำลังพาทีมลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปืนใหญ่พร้อมมอบโอกาสให้ซาลิบาลงเล่นบนชุดใหญ่ในซีซั่นหน้าและพร้อมมอบสัญญาใหม่ให้กับแข้งรายนี้อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าลองกาเรียอยากเก็บซาลิบาไว้กับทีมด้วยเช่นกันแม้เข้าใจดีว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้ง 3 ฝ่ายมันเป็นคำถามสำหรับ 3 ฝ่ายทั้งสโมสรที่เป็นเจ้าของของนักเตะอย่างอาร์เซนอลตัวนักเตะเองและมาร์เซยเขากล่าวกับลาโปวองเราต้องดูความเป็นไปได้เขาแฮปปี้สุดๆที่นี่และพวกเราก็พอใจกับผลงานของเขาวิลเลียมเป็นหนึ่งในกองหลังอายุน้อยที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นในเส้นทางอาชีพกระนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับทั้ง 3 ฝ่ายมันเป็นเรื่องของมูลค่าในตลาดปืนใหญ่และสาลิกาดงพร้อมชิงเอเนเซรีแม้ฟอร์มตกปืนใหญ่อาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลยังคงจับตามองและพร้อมแย่งชิง YoussefEnNesyri ศูนย์หน้าของเซบีย่าแม้ประสบปัญหาฟอร์มตกในซีซั่นนี้ เอ็นเนเซรีเคยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรหลังจากผลงานซีซั่นที่แล้วที่ยิงไปถึง 24 ประตูจาก 52 เกมรวมทุกรายการแต่ซีซั่นนี้ฟอร์มตกลงไปเยอะเพิ่งมีเพียง 3 ประตูจาก 17 เกมรวมทุกรายการและเป็นสาเหตุที่ไม่ได้ลงสนามมากนักฟิซาเคสรายงานว่าอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล ยังคงจับตามองและพร้อมที่จะเสี่ยงดึงตัวเอ็นเนเซรีมาเสริมแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้เซบียาต้นสังกัดยังคงตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง 30 ล้านยูโรก็ตามสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลยังคงมองหาศูนย์หน้าคนใหม่มาให้มิเกลอาร์เตต้าได้ใช้งานในซีซั่นหน้า พอจบซีซั่นนี้จะเสียทั้งอเลซองเดลากาเซตและเอ็ดดี้เอ็นเคเทียหมดสัญญาพร้อมกันทั้งสองคน ขณะที่นิวคาสเซิลซึ่งมีแววอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มากขึ้นเรื่อยๆ บอร์ดบริหารชุดใหม่ก็เตรียมตบรางวัลให้กุนซือเอ็ดดี้ฮาวด้วยงบประมาณเสริมทัพมหาศาลในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย